ไม่ชมเลย เขาจะเอาฟางออกไปตากตุลาขึ้นมาทับไว้ <laughs>
อ่าตุลาคุณตุลาเอาเอายกออกมาลูกมาอ่ะเออ
ช่วยให้งานยากลำบากขึ้น
เฮ้ยเอาไว้บนหลังตุลาดิ
ให้มันขนเลย
เออ
ตุลาขนไปเลย
นี่ฝึกฝึกช้างจูงนะ
โอ้ย เดี๋ยวปีน เขาจะเอาไปตากตุลา
มาเล่นข้างนอกดีกว่ามาเอาตุลาเล่นฟางข้างนอกมาเร็วไปมาเลย
เหลือก้อนสุดท้ายไง ห่วงเหรอ ไม่ใช่ห่วงหรอกมันจะเล่น โอ้ย มีความสุขสนุกสนานอีก นี่มาสุดยอดไปเลย <laughs> เด็กมาเวล
เอาพิซซ่าไป
<laughs>
โอ้ยลูกโอ้โห
เก่งจังเลย
เด็กลูกผมได้ไงครับพี่จ๊า
<laughs>
นี่กรรมกร
โอ้ยวิ่งปลูดวิ่งปลูด
ไปไปนู่นไปเล่นนู่น
กรรมกรอยู่นี่พี่จักร
นู่นเขามีตั้งหลายก้อนไปเล่นสิ
มีตั้งหลายก้อนนู่นนะ
นี่ มาหนูมา เอาเร็ว
แกะหน้านี้ อ๋อ
มาอยู่นี่ มาที่นอนใหม่ดีไหม จะได้กว่าเดิมลูก